สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhyChannel
Channel และก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอย
เออ เลิศงามยำเด็ก
ขอต้อนรับสู่การ Reaction Animation ปรมาจารย์ลัทธิมาร Q
เป็นตัวอ้วน
ไอเต้าอ้วงก่อนนะคะทุกคน
ใช่เป็นแอนิเมชันตัวกลมๆจึกกึ่ม
น่ารักมากทุก
เออ
ถูก
คนแล้วคืออยากดูกันมานานแล้ว อันนี้ออกตัวนะคะอ้อมยังไม่เคยดูด้วย
ไม่มีใครเคยดูเลย
ไม่มีใครเคยดูอันนี้คือนับหนึ่งนะทุกคน
แต่ว่าใช่อันนี้ไหมนะที่เขาบอกว่าเหมือนแบบค่อนข้างเหมือนในนิยาย
ค่อนข้างเหมือนนิยายมากที่สุดใช่มีคนบอกเหมือนกัน
ใช่ป่ะ
แต่เราไม่แน่ใจว่า part Q หรือว่า part อนิเมะอันนั้นน่ะ
เออเออเออใช่มันมีสองอัน
เออทุกคนด้วยความที่อันนั้นมันยังไม่จบเท่าที่อ้อมรู้มาก็คือมันยังไม่จบเนาะกลัวมันจะค้างแต่เนี้ย30 ตอนจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
เราจะทำทีละ 5 ตอนนะคะทุกคน
5 ถูกต้อง EP อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ EP
EP 1 ถึง 5 แล้วก็ขอโทษด้วยที่โดนกับน็อตมาไม่ได้เนาะไม่ว่างจริงๆนะคะ
1 ถึง EP 5 ถูกต้อง ใช่ติดภารกิจนะครับผม
ซึ่งคลิปสต็อกเราหมดแล้วทุกคนสารภาพตรงๆก็คือ
ก็เลยต้องสี่คนก็ต้องทำแล้ว
จริงเพราะถ้ารอก็คือไม่มี on ให้ทุกคนดูนะคะ
เดี๋ยวจันทร์พฤหัสมันจะไม่เหมือนเดิม
ถูก
ใช่
เนาะอืม
ต้อง
ทุกคนครับ
เราก็จะ carry มันให้ดีที่สุดนะคะ
ใช่แล้ว
ใช
ถ้าเพื่อน่มาได้เมื่อไหร่ก็จะเข้ามาระหว่างทางนะ
ก็จะ
ใช่
นะฮ
จ๊ะทุกคน
เลย
ะ
โอเคครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือ
ปะ WeTV
WeTV ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
คั
บ
ับ
เอาละครับทุกคน
เย้
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย ฮาวากัวชิงลู่
สักคำดีต่อเจ้าทุกวันนะ
อืม
มึง
一口花果轻乳，
ฮาวากัวชิงลู่
天天讨好你。
เอ้ยน่ารัก
หูแดง
มึงตอนเนี้ยได้เลยอ่ะ
ตึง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 
ตึงตึงตึง คิดถึงจัง
CG me picture
ดัดแปลงจากนวนิยายเรื่องบริษัทที่มันของมั่วเซียวจงอีนะเขียนได้รับสุด
โอเค
อ่านไม่ทัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักมาก
เรียกฉันรัก
มือเสีย
โอ้ยซาลาเปาปะเนี่ย
ซาลาเปา โอ้ยน่ารักอุ้ยเสียพิงพัวน่ารักมากเลย
เสียพิงพัว
โอ้ยหลานจ้านตุงคิวมากโอ้ย โอ้ยเหมือนมากเลยเนาะ
น่ารักจัง
ไอตาอ้วง
แล้วมาจานะที่มันคิ
มาแล้ว
คิว
ว
ตอนที่หนึ่งกระดา
กระดาษตอนที่หนึ่งกระดาษ
ษ
กูซูกูซู
โห สวยเนาะ
โอ้
กู
กูซูกูจื้อซู
สวย โอ้ยจะตามแบบนี้เลยเปล่า
阿弥陀佛，
อ่ะไม่ต้อง
这次就靠你了。
ไอ้น้องเนี่ยมาเนี่ยน้องเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เอ้ย
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
อ๋อเขียนเหมือนกัน
啊！
ใช้เวทมนต์ขี้โกงหนึ่ง
โดน
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ระเบิดไปเลยจ้า
โอ้ยน่ารัก
ไอ้เต้าไปไหนแล้ว
หนูไหม้ไปแล้วลูก
还好躲得快。
หลบหลบ
โอ้ยเอ็นดู
วันนี้จักรแลนก
คิวมาก
อุ้ยน่ารัก
แต่นกไม่ยอมบินน่ะดูดิทำหน้าเซ็งใส่ เอาข้อสอบไปให้เหรอ
เหนื่อย
เออเหนื่อย
น้องอ้วนนะลูก
อุ้ย
หลงรักเหรออ๋อหลงรักนกอีกตัวหนึ่ง
ดื้ออะไรกันอีก
อ่า
โอ้จะปาโพย คิ้วกระตุกเลย
อุ้ย
โอ้ลูกเขา
เอ้
อ่ะ
ย
อุ้ยน่ารัก
อ๋อแอบดูอ่ะ
鹰。
แค่นี้กูก็เขินแล้วอะเพื่ออิง
ทำไมมันดื้อจังวะตัวนี้
เนาะ
โยนกระดาษโอ้ยน่ารักอ่ะ
มันซนนะมึง
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนจริง
蓝忘机，甲上；
ได้ที่หนึ่ง
魏无羡，甲上；
อืม
聂怀桑。
สอบตกเหรอ
ทำไมสอบไม่ผ่านนะลูกหนูก็ลอกไม่ใช่หรอ
ตอบไม่ผ่านอ่ะ
ลองไม่สำเร็จตกทุกข้อ
ตกทุกหัวข้อ มอร์สินถงซิว
ขาเต้นน่ารัก
มันน่าจะดำเนินเรื่องเร็วอยู่เหรอ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีฉากอะไรบ้าง
ท่านหาได้เลยมีหนวด
ไม่มีธรรมนารีเหรอ คิดถึงหลอนเลย ปรมาจารย์ลัทธิมารคิว
ตึ๊ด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 
ตอนที่ 2ไล่
ที่สองไล่สุนัข
ไล่
สุนัข
แล้วเหรอ
สุนัข โอ้ย
นี่ใครอ่ะ
เอ้ยอูเซียน
อุ้ยหนุ่ยเซียน
我就不信在这儿还能混进
พอเห็นหลังคาแล้วได้ถึงเสี้ยวอยากตลอดเลยน้องหลังคา
这会儿没人不让我喝酒了吧？
โอ้ย
เอาหลอดดูด
จอโอ้ย
โอ้ย
กินเป็นชานมไข่มุกเลย
โคตรแกมโกงอ่ะ
อุ้ยหมา
อ่า โอ้ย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  ต่างคนต่างกลัว
อุ้ยหมาสายตาเจ้าเล่ห์
มันเลยไปไล่เหรอ โอ้ยไล่
โอ้ย ปีนขึ้นต้นไม้หนึ่ง โอ้ยน่ารัก
救命啊！
โอ้ยเรามีคนมาหาแล้ว
โอ้ยเจอใคร
มานิ่ง
啊！云深不知处，不可夜游，不能被蓝湛发现，不然……
ๆน้ำตาปริ่ม
โดนลงโทษแน่ๆไอ้เต้า
金星雪浪。
啊！
กินจืดเซียน
โอ้โหอ่านไม่ทัน
โอ้ยใครบ่นถึง
ซาเปาน่ารักว่ะ
哎，
หายไปแล้ว
蓝湛已经把狗牵走了。嘿，小古板竟然没有发现我，走大运喽！
坐下。
โอ้ย
เขารู้ว่ากลัวเลยเรียกออกมา
อืม น่ารักเนาะ วิฉากในตำนานนะแม่
蓝湛，
何事？
没，就是叫一叫你。谢了，蓝湛。
为何？
<laughs> 没为什么，
หนูแก้มแดงอะไรอะ
大概是因为你今天没让我去理发。
อืม
是吗？
啊？
เสียงหลานจ้านเท่มากเลย
哎哎，这，你从哪里？不对，我不是，
โอ้ย
我没有。
云深不知处，敬酒。礼则篇，多罚3遍。
น่ารักอ่ะ จบอ่ะ
ไวมาก
มึงมันไวมาก
หูแดงทำไมอ่ะลูก
ตอนสาวแล้วจ้าด้วยความรวดเร็วนะคะทุกคนไปกันแบบเร็วๆ BC
เมทีเจอ
Me Pleasure yeah
หมาเป็นลมมึง
เอาป๊อป จำได้ว่าเนี่ยเราจะทำมันแล้วนะคะ
มึงเพลงยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กูนักเต้นนำ
เต้นท่าเดียวกับน้องดิ
มึงหมาจะอ้วกใส่กูปะ
ตอนนี้กูจะอ้วกใส่มึงกูเวียนหัว
ตึ้ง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 
ตอนที่3พริก
พริก
พริกอันไหน
พลิกล็อกธนาจูถล่มทลาย
พริกไหนวะเนี่ย
ขอร้อง
นั่นน่ะสิ
พริกที่กูขับรถชนมันแล้วเปล่าพริกแห้งอ่ะ
ขอร้อง
กินข้าว
อยากมูแจ่มจังเลยอ่ะ
เนี่ย
唯一，
วิ่ง
不可浪费食物。
อุ้ยกระต่ายเหรอ
嗯。
不可吃饭眼快。
เดี๋ยวกันตะเกียบ
这也不行，那也不行，还有什么规矩，统统说了吧。
โอ้ย
不可欺负如食，
มันงงเง
不可挑食夺食。
วาดรูป
唯一，认真吃饭。
น้อย
ตั้งใจกินข้าว
吃菜不行，能不能换个口味？你看看这些菜，
โอ้โหมะเขือม่วงผักกาดกวางตุ้ง
我又不是兔子。啊！
อิงเฉินนะ อุ้ย
เฮ้ย ขวดเหล้าอยู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ อ้าวหรือว่าใช่
老师公，
อ๋
เหล้า
เราซื้อกง
อ ลาชิกอ๋อ
ซอส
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 ปรุงรสนิด
โอ้ย
หลานจ้านไม่กินเผ็ด
มีคนโกง
看看，老师公特制辣椒饭。
ความราชที่สุดพิเศษของเราชื่อกง เราซื้อ
啊！云深不知处，可没有不让吃辣的规矩。哎，蓝湛，难道你也想吃？
不想。
哎呦，来嘛，不用和我客气，
ไม่อยาก
不要。
真的很好吃，保你能下3碗饭。
不必。
哎，你我本无缘，全靠辣椒钱。我们云梦的姑娘择婿第一标准便是能吃辣。难道你如此不知足？
เฮ้ย
去了我们那儿，
มึง
很多姑娘会喜欢。
เจ็บมาก ตีขากูทำไม ไอ้บ้า
เขาไม่กินก็อยากเอาไปให้
เขากินแน่นอนเพราะเขาอยากเป็นเขยไง
云深不知处，不可浪费食物。况且加的是辣酱，又不是毒药，那二公子怕是不敢。
โอ้ยน้องเลิกลักแล้ว
โอ้ยโอ้ยสงสาร
โอ้ย
啊！真吃啊！我只是开个玩笑，你难不成是那个心仪的云梦仙子？
<laughs> แน่ อุ้ยหน้าแดง
เขาเผ็ด
กินหมดเลยอ่ะ
哎呀，我知道，我知道，不好意思嘛。哎，放心，我嘴严得很。
นั่นโดนมนปิดปากอะ
魏兄即使背叛这关禁闭，生活也很多姿多彩嘛。
够清楚，
จีเจ้าเจ้าทุกคนนะ
天天疼。
คืออยากกินแล้วอ่ะ
ต้องซื้อมากินเลย
จริง
เออหาซื้อไม่ได้อีกอะ
หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
เธอต้องไปจีนอะ
เออต้องสั่งมาละ
ตึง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 
BC May Page
DC
จำได้แล้ว
ขอร้อง
ยัง
จะเต้นละ น้องเต้นท่าน่ารักมาก ใส่ก้น
โอ้ไว้
ว้าย
ทำอะไรเข้าของ
มึงก็เหลือแค่นี้อ่ะ
ทุกคน ทุกคน อีไม้
รอยหาของ
ปราจารย์ลัทธิมารคิว
ตอนที่สี่วิธี
ตอนที่ 4 วิธีการตัวรอดของกฎวันซันบริสุทธิ์ชู
อุ้ยท่านอา
คือรู้เลยอะเนาะเป็นใครอะ
น่ารักมากเลยเนาะ โอ้ย
ยังเฉินตัวอ้วนเหรอ แก้มตุ๋ยแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
不成体统。
เออขอร้อง
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้ยกินจนพุงป่อง
ตกน้ำ
โอ้ยน่ารักมากขอร้อง โอ้ย
ทำไมแก้มอ้วน
ทำไม
ทำไมทุกคนอ้วนหมดเลย
กันหมดเลยอ่ะ
ทำไมตระกูลหลานน่ารักขนาดนี้วะ
อ่ะ
ลน โอ๊ยโอ๊ย
今日门风败坏，弟子们个个懈怠，肯定又是那魏无羡在搞鬼。你且去查一查。是。
是
อ๋อคนอ้วนเพราะว่านี่แน่เลยพาอ้วนเนี่ย
จริง
云深不知处，不可放过三碗。
ห้ามกินข้าวเกิน3ชาม
你饭打的太多了。
ก็หิวอ่ะ
没有啊，元帅，我这才是第一碗饭吗？
ทำอ้อนเขาเหรอ
โอ้โหไก่
云深不知处，境内不可杀生。
โอ้ my god ฉลาดมาก
魏婴，云深不知处，不可逾墙外出。我可没有逾墙，
ปีนหลังคา
我逾的是门。
ออกปีนประตู
ปิดประตู
โอ้ย
สนไม่ไหว
ดื้อมาก
云深不知处生存法则果真是神书，魏无羡真乃神人。
เอาชนะน้องยังไงล่ะ
云深不知处生存法则。
ให้หมูเตี้ยนเขียน
เขียนตำรา
โอ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้แสบ
จบเหรอ
จบมาดี
ดีต่อเจ้าทุกวันนะ
อาวากวชิงบัว
考考你。
ต้องซื้อมากินแล้วอะ ตริง
รีบ
ตึงตึงตึง
จำได้แล้วเนาะ
B C May Picture
ซี เม
เตรียมยังคะ
ถือหมารอนะ
ยังค่ะมีขึ้นอันนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ อะไรจะหล่นอีกไหมกูดูข้างรอบข้างก่อน
เดี๋ยวเต้นแรงขอร้อง โหม้วนหน้าม้วนหน้า
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
กูสงสารโบเอาจริงทุกวันเนี้ย
ว้าย
โบบูบี้นะทุกคน
โบจะตายแล้วอะน่ะ โบตัวแบนหมดละ
อย่าทำพ่อหนู ป๊าป๊าทำอะไรเยอะครับ
มึงถามไมค์ก่อนไมค์กรอง
ขอโทษค่ะ
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่เกือบหมื่น
เอาโปรเจกต์ที่มันคิว ตอนที่ 5 กล่อม
ตอนที่ 5 กล่อม
กล่อม
วิญญาณ
วิญญาณ ฉากไหนนะ
ที่นี่ที่ไหน
安安神、
เพลงก่อน
อ่า
养心、定魂。哎，不知道反着吹会有什么效果。
โอ้ยพี่จิน
พี่จิน ซาลาเปา
吹的什么鬼东西，这么难听，真是枉为世家子弟。
มึนเป่าจากหลัง
อุ้ย
这是什么天籁之音？
<laughs>
不行，
พี่เว้ยเลยวะ
简直如滔滔江水，连绵不绝。
โอ้โห อะไรเนี่ย
ขนาดนั้นไอ้เต้า
ทำในการ์ตูนยังสวยเลยนะ
จริง
春来不是读书天，夏日炎炎正好年。秋有蚊虫，冬有雪，书是书香待明年。
เออ
น้องเนี่ยเลี้ยงนก
อืม
มึนแล้วหลงรัก
อีกแล้ว
我不能再这样下去了。从今天
ตั้งใจเรียนเลย
努力学习，
อ๋อแบบเปลี่ยนคนเป็นอีกคน
ใช่พอเป่าจากหลังไปนะ หลานจ้านมาซะหน่อย
又没来听学，他没规矩，你们也跟着没规矩吗？
จากดึก
รู้เลยอ่ะขำรอเลยอ่ะ
嗯，算了，该咋咋地吧。
อุ้ย
哇，没想到安魂反着吹，就这等奇效。
你又做了什么？
อุ้ยเป่าแล้วหลานจ้าน
这小古板发现了。
เป่าแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้
ป้องกัน
หนึ่ง
หนึ่งการทูบจ้ะ สะท้อนกลับ
我以后再也不敢了。我知道，都是我的错。
สะท้อนกลับอ่ะ ยอมหมดเลย
ยอม
เฮ้อ ถอนหายใจเฮ้อ
โอ๊ยน่ารัก้
จบแล ว
คือเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน
แต่มันน่ารักมากเลยเนาะแบบ
5 ตอนนะทุกคนน่ารักเนาะ
เออ
น่ารักมาก
โอ้ หู
ถึงว่าคนอยากให้ดูคือเบาสมองมากคือตอนแรกคิดว่ามันอาจจะแบบว่าหนักหนักหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ไม่เลยน่ารักมากเลย
เออ
น่า
อ่ะ
ไม่
ตัว
รัก
เลยแล้วเลือกมาแต่ละฉากคือเป็น
จุ้มอ่ะ
เขินมากเลยอ่ะ
ฉากแบบ
ฉากจำใช่
ฉากจำอ่ะ น่ารักเป็นไรอ่ะ
อะไร
เขินละ
เขาเป็นไรอะคะทุกคน
เขาเขินละ
เธอแต่การ์ตูนอ่ะทำไม moment เยอะมันเต็มไปหมดเลย
จริง เขินอีบ้า
เขามีแอบชงชิปเล็กๆน้อยๆ
ไม่เรก
เออ
นะ
ชง
คือดูแล้วรู้เลย
เป็นเขยอย่างงุ้นอย่างงี้อีบ้า
จริง
กินข้าวหมดถ้วยเลยนะ
ใช่
แต่
ไม่ชอบเห็น
เออ
เว้ยอิงคือกูมากจริงๆ
หรอกไง
จริงแล้วว่าอิงก็คือแบบว่า
จริง เกมโกงหนึ่ง
ซนดื้อแสบมาก
เกมโกงหนึ่งเลยอ่ะ
ดื้
ก็คือเขาให้ข้ามกำแพงก็คือข้ามประตูไง
อไอเต้าหู
ใช่
จริง
ไม่ผิดเห็นไหม
ก็ไม่ผิดอ่ะ
ไม่ผิดโกะ
เห็นไหมมันไม่ผิดใช่ปะ
น่ารักมากแ
กินกันจนตัวอ้วนตุบเลย
ล้ แล้วก็รู้ว่าเขากลัวหมาก็
ไ
โอ้ย
ม่อยากจะลงบ้า
คืออะไร
มันมากไปไหมคะทุกคน
น่ารักน่ะ
น้องมันน่ารักมาก
ก็เราน่ารักกันไปต่อยาวๆเนาะทีละ5ตอนนะคะก็น่าจะเนี่ยลงติดต่อกันฝากติดตามด้วยนะ
เออ
อืมฮะ
ทุกค
ใช่
น
ทุกคนเป็นแบบว่าดูแบบคลายเครียดเนาะ
ยิ้มยิ้มเนาะให้ได้ยิ้มยิ้ม เบา
เพราะว่าในซีรีส์อะคือร้องไห้กันหนัก
ละเอียด
ๆจริง
มาก
มาก
จริงขอร้อง
ขอยิ้มบ้างอะทุกคนหลังจากที่เครียดมาแบบอย่างมากมายแล้ว
เออหรือว่าดูการ์ตูนแล้วจะมีร้องไห้บ้างไหมอะ
ไม่แน่ใจ
5 นาทีคือแบบ
เออ
แต่ว่าตัวการ์ตูนที่เป็นเวอร์ชั่นคนไอ้ขึ้นมาอันนั้นนะอาจจะแบบอาจจะ
ซับน้ำตาหน่อย อ่ะที่ดูโตๆหน่อย
อ่ะ
ดูหนักกว่านี้เนาะอันนี้เราก็ถือว่ามา
ใช่
อืม
ดูเบรกรอก่อน
ดูเบรก ใช่
แล้วพอนั้น on air ครบก็เดี๋ยวเรามาไล่ทำกันอีกทีเนาะทุก
อืม
อันนี้ก็ happy แล้วตอนนี้กำลังแบบใจฟูมาก
คน
เนาะ
คิดถึงแบบคือภาพการ์ตูนมาจริงแต่คือหน้าตอนนี้หน้าอยู่ที่แบบ เสี่ยวจ้านอ่ะเออเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อแล้วอะตอนนี้หวังอี้ป๋อแบบ
จริง ได้มากแล้วเขาค่อนข้างทำ character ออกมาคือดูออกเลยว่าคนนี้คือใครอะแบบ
ใช่ แล้ว
จริง
จาก
เรา
รู้เลยอ่ะ
ชุดจาก character
แต่อันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเสียงภาคแอนิเมชันอ่ะเป็นเสียงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเว่ยอิงอ่ะเสียงเหมือนหวังอี้ป๋อมาก
เว่
จริงเหรอบอกงี้
หมายถึงอะไร
ยอิง
บอกนะ
เว่ยอิงเสี่ยว
หลาน
เอ้ย
จ้าน
จ้าน
เสี่ยวจ้าน
หลานจ้านเออ
<laughs> อะไรอะ
โบกัดมัน
เออแบบหลานจ้านอ่ะเสียงเหมือนหวังอี้
แต่แบบเสียงเท่มาก
ไม่รู้อะแต่คิดไม่แน่ใจอะ
ใช่ แต่แบบฉากที่แบบว่าเว้ยอย่างเงี้ยเหมือนนะแบบมันมีความคล้ายอยู่
ยังไงนะ
ไม่ไม่รู้
เว้ย
อ๋อ
ว่าใครมาพากย์
ยังไงมาบอกได้นะทุกคนเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เพลงประกอบซีรีส์ดีมาก
ใช่ทุกคน เออใช่
ประกอบอนิเมะดี
จริงน่ารัก
เพลง
มาก
มาก I love มาก
ตอน จบอะเนาะเพลงตอนจบอะใช่
พอเลยอะแบบพอเลยอะ
แล้วทุกคนไอ้ที่มันอยู่ตรงต้นคลิปแบบมันหาซื้อที่ไหน
จริง
อะไรนะ
ฮาวังจึงสู้อะไรเนี่ยจึง
เออใครรู้บอกด้วยเพื่อมีใครรีวิวมาแล้วว่าเออ
กัว
รีวิว
เป็นยังไง
ซิงอะไรเนี่ย
เออดีดีต่อเจ้าทุกวัน
อร่อยไหมอร่อยไหมถ้าอร่อยก็บอกด้วย
เออ ใช่
เป็นไรอะ
ทุกคนนั่นแหละค่ะก็เป็นคลิปที่ทุกคนอยากให้ทำเป็นแอนิเมชันตัวอ้วนๆกลมๆน่ารักน่ารัก
บา ย น่ารัก
จริงครับ
มาแล้ว
ฝากติดตามกันไปจนจบด้วยนะคะ แล้วก็เนาะยังวันจันทร์และวันพฤหัสก็ยังเป็นปรมาจารย์เดย์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณที่อยู่กันมาถึงตอนนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้าทุก
ใช่ครับ ใช่
จ้
คน
ครับและสิ่งที่สำคัญก็คือขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนั่นก็คือ
า
VTV
VTV ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครั บ
บ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
แล้วเรายังมีอีก 3 ช่องทางให้ได้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhyChannel
WatchWhyChannel ตรงนี้เลยจ้า
โบบูบีรับผิดชอบเยอะอยู่นะหน้าที่
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย